ฉันไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก บอกเขาเลยนะ ว่าพวกเราหย่ากันเถอะ
หย่ากันเถอะ ได้ยินไหมคะ
นี่ผมผิดไปแล้วครับ ขอร้องล่ะเรื่องนั้นมัน
ยาหยี
อ้าว นี่มันแฟนเก่าฉันนี่
นี่ คุณแต่งงานแล้วเหรอครับ
ก็ใช่ไงคะฉัน กำลังจะไปทำเรื่องหย่า เอาเท่านี้ค่ะเจ๊ช่วยชั่งให้หน่อยค่ะ
72 บาท เดี๋ยวเพิ่มอีกลูกนึง เอาให้ครบ100แล้วกันเนาะ100 บาทจ้ะ
ไม่ต้องหรอกครับ รับแค่72 บาทนะครับเจ๊ ไม่รับเพิ่มครับ ไป ตอนเราคบกันน่ะ หยีดุแทนจะตายทำไมพอออกมาข้างนอกยอมให้คนอื่นเอาเปรียบง่ายๆแบบนี้
หยีแค่ไม่อยากเดือดร้อนอะ
แล้วที่เลิกกับแทนก็เพราะว่าไม่อยากเดือดร้อนเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยโอ้ยคุณจะมาขวางทำไมเนี่ยผมตีลูกไม่ทันเลยเนี่ย
นี่ไม่ใช่สนามแบดนะคะ
อะไรของคุณเนี่ยถ้าไม่เล่นก็ถอยไป
ไม่ให้เล่นตรงนี้เลยจ้ะไปให้เล่นตรงไหนอะไม่เล่นก็ออกไปเลยไป
ขอโทษแฟนผมเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ
หยีเป็นไรไหมครับวันนี้ผมไม่ไปวิ่งแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่แฟนหยีเขาได้รับโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศอะ
จริงเหรอ แต่ถ้าเขาไป พวกเธอก็ต้องห่างกันนะสิหยีจะทำยังไงเหรอ
ทำไมหยีต้องเลิกกับแทนนะครับ
หยีไม่อยากลำบากต้องคอยประหยัดเงินเพื่อพี่แทนอีกแล้วมันเดือดร้อนนะคะ
วันนี้เราเจอกัน2 รอบแล้วทานข้าวด้วยกันหน่อยไหมครับเดี๋ยวผมจองที่ไว้ให้
นี่ยังใช้หูฟังที่หยีให้อยู่อีกเหรอ
แทนยังชอบหยีอยู่ใช่ไหมคะ
ยาหยี คุณเพิ่งไปหย่ามาวันนี้นะครับ
หยีเพิ่งนึกได้ว่าหยีมีนัดกินข้าวกับเพื่อนอะไว้วันหลังถ้าเราบังเอิญเจอกันใหม่ค่อยนัดกินข้าวกันนะ
สวัสดีครับ
แทนคิดดีๆนะแทนยอมทิ้งตำแหน่งผู้บริหารที่ต่างประเทศมาเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนเดียวมันจะคุ้มค่าเหรอคะ
ไม่เป็นไรนะหยี
เขาคงไม่รักหยีแล้วแหละเขาคิดว่าหยีเพิ่งหย่าแล้วเขาก็มีผู้หญิงที่เขาชอบแล้วด้วยอะแถมยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนั้นด้วย
เอาหน้า
หยี แต่งงานกับผมเลยนะ คือผมกลับไปคิดมาใหม่แล้วผมว่าผมชอบผู้หญิงที่เพิ่งหย่านี่แหละ นี่ คุณบอกว่าหย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหล จริงๆ แล้วอ่ะ คนนี้คือสามีของฉันเองค่ะ
ผมรักภรรยาผมครับ